ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วนะฮะ นายโดนี่ทางช่อง Dony Bmy ในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยง อันนี้ก็สืบเนื่องมาจาก EP ที่แล้วนะฮะ ว่าผมจะเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาในบ้าน อีก3คู่นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ แล้ววันนี้ผมก็ต้องคืนนี้ผมต้องประกอบกรงให้มันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้างที่ผมต้องประกอบให้เสร็จ แล้วผมซื้ออุปกรณ์ตกแต่งอะไรบ้างฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อย่างนี้เขาเรียกอะไรครับ
ขาวมีลูซิสติก
อันนี้ทานเท่าไหร่ครับเพื่อน
ยอดตาแดงได้1,600
ได้1,600ครับเพื่อนๆ นี่ราคา1,500
1,500กับ1,800
1,500กับ1,800เนี่ยมาดูได้ครับเพื่อนๆ มีเยอะน่ารักเนี่ย ก็นี่ครับ ก็สรุป ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ชุดแรกก็เป็นชุดใหญ่หน่อยก็จะเป็นพวกกรงฮะ ขนาดเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจ แต่ชุดหนึ่ง 250 บาทนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งกรงก็จะมีนี่รังเพาะของมันนะฮะ อันนี้เป็นไม้นะฮะ ราคา100 บาทนะฮะ ส่วนเพื่อนๆที่แบบอยากให้ กรงของชูการ์ไกรเดอร์ของเราสวยๆ ก็จะมี ที่นอนอีกอันนึงฮะ ที่เป็นผ้าเหมือนบ้านสวยๆ เดี๋ยวผมจะลงรูปตามนี้เลย และ3ผมก็จะ มีคอนไม้เก่าๆ ผมไปหาแล้วก็เลือกซื้อมา กองละ20 บาท นะฮะ เป็นอุปกรณ์ตกแต่ง และก็เนี่ยที่สำคัญก็ จะเป็น ขี้เลื่อย ลองซับขี้ของมันนะฮะ ที่ถามข้อมูลจากคนเลี้ยงแล้วก็จากเฮียบัตรนะฮะ ผมได้ทราบข้อมูลว่าชูการ์ไกรเดอร์เป็นสัตว์ที่รักสะอาดนะฮะ คือเราไม่จำเป็นต้อง มาเปลี่ยนขี้เลื่อยอยู่บ่อยๆ ให้มันซับอยู่ ในกรงสักประมาณอาทิตย์ก็มาเปลี่ยนนะฮะ ที่เขาบอกนะฮะนี่ง่าย และส่วนที่3ก็เป็นชุดนี้ฮะที่ผมซื้อ ชูการ์ไกรเดอร์จากร้าน เฮียบัตนะฮะ นี่มี3ชุด เดี๋ยวผมจะรีวิวตอนนี้ผมขอประกอบ กรงให้เสร็จก่อนเพราะตอนนี้มัน เชี่ยวมากอารมณ์ฉุนเฉียวนะฮะได้ยินเสียงอยู่นะฮะเพื่อนๆไปเดี๋ยวเรามาประกอบกรงกันเลยฮะ ส่วนกรงของมันก็จะมาเป็นชุดนะฮะที่ผมสอบถาม พี่ที่ขายนะฮะเขาบอกง่ายแกะเชือกแล้วก็มันจะเป็น ขึ้นรูปเป็นสี่เหลี่ยมเลยเดี๋ยวเรามาดูกัน ส่วนความกว้างความยาวเดี๋ยวผมประกอบเสร็จแล้วผมจะวัดให้เพื่อนๆดูว่ามัน กว้างยาวเท่าไหร่นะฮะ ในกรงก็จะมีชุดจะไม่มีคอนนะฮะเอามีคอนด้วยโทษทีครับ นี่ แล้วก็มี ที่ใส่อาหาร2อันแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมซื้อถ้วยมาแล้วนะฮะ กำลังดูอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหน โอเค เดี๋ยวผมประกอบเสร็จแล้วผมจะวัดให้เพื่อนๆดูนะฮะว่ามันกว้างยาวเท่าไหร่นะ ครับเพื่อนๆถ้าเราแกะเชือกที่ทางร้านผูกมาแล้วก็เนี่ยมันจะทางร้านกรงนี้ จะแถมคอนไม้2อันนะฮะ แล้วก็ ที่ใส่อาหารนะฮะ แล้วก็จะมีกระบะรองโอเค เนี่ย ทางร้านเขาบอกว่าง่ายๆผมไม่แน่ใจว่าง่ายขนาดไหนเดี๋ยวผมดูเขาบอกนี่อ๋อนี่ไงฮะเพื่อนๆดูกัน นี่ไง แล้วเราจะทำให้มันเป็นยังไงเนี่ยไม่รู้ ก่อน โอเคแค่กลางแล้วก็ประกอบมันให้เข้านะฮะโอเคครับ ครับพอเรา แกะเชือกออกหมดเราก็กาง มันก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็พับอันนี้ลงนะฮะ พับอันนี้ลง นี่แล้วก็ประกอบมันฮะ ดูก่อนนะฮะว่ามันใช่ไหม เนี่ยฮะประกอบมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบให้เสร็จก่อน แล้วก็ ค่อยมาดูอีกทีนึงนะฮะ ครับพอประกอบเสร็จก็ง่ายครับมันไม่ได้ยากเลยฮะแค่บางทีบางตัวไอ้ตะขอมันง้างไม่สุดเราก็ใช้ครีมในการช่วยประกอบ แล้วพอประกอบแล้วมันก็เข้าล็อกมันก็แข็งแรงดีฮะ แล้วนี่เดี๋ยวผมจะวัดความยาวของมันก่อนนะฮะเพื่อนๆยาวของมันอยู่ที่ประมาณ 45 เซนนะฮะ ความกว้าง อยู่ที่ 33 เซนนะฮะ เพื่อนๆและความสูงเนี่ยรวมทั้งไอ้ขาตั้งมันนะ อยู่ที่ 31 เซนครับ โอเค อันนี้ก็เราประกอบเสร็จไปชุดหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะทำทีละชุดนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตตกแต่งก่อนแล้วก็ค่อยมาถ่ายอินเสิร์ตให้เพื่อนๆดูนะ ครับแล้วเราก็ประกอบกรงเสร็จแล้ว ซึ่งในกรงก็จะมี อันนี้นะฮะ เป็นรังเพาะ ของมัน ซึ่งก็ง่าย แล้วก็สวยดี แล้วก็ผมจะตกแต่งด้วยคอน นะ คอนข้างในนี่ คอน แล้วอุปกรณ์ของมันก็ไม่มีอะไรมากก็มีถ้วย ให้อาหารเสริมนะฮะให้ซีรีแลค นี่ฮะถ้วยเราซื้อมา 20 บาท แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเอาถ้วยนี้ เนี่ยที่แถมมาให้ก็ไปติดตั้งอันหนึ่งเพื่อให้เสร็จไอ้พวกนี้ใส่น้ำสะอาดนะฮะ ส่วนอาหารของมันก็ไม่ต้องอะไรแค่วางเฉยๆครับ เอาละเพื่อนๆ เมื่อกี้ประกอบเสร็จแล้วอันหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการประกอบ ให้เสร็จเลยถึง3อันเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะเร็วๆเลยนะฮะ
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die for the things you know you love.
ครับเดี๋ยวเราจะเอาชูก้าของเราเข้าไปแล้วนะฮะผมพยายามจะไม่โดนตัวมันนะฮะไม่ใช่ว่าไม่กลัวกลัวครับแต่คือเวลาสัตว์เลี้ยงที่เราจะมาเพาะเนี่ยเราไม่ควรให้มันคุ้นมือเรา ให้มันเข้ากรงเองนะ นี่ฮะ ใจเย็นนะฮะให้มันออกเอง ไปแล้ว แล้ว ออกมาแล้ว นี่ฮะ
ระวังทับมือ
ใช่ไม่ทับโอเค นี่ครับ อันนี้จะเป็น คิมิโน่ตาแดงเป็นทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยนะฮะ นี่ มันก็จะเป็นสีขาว โอเคครับนี่มันจะเพียวหน่อยไม่เป็นไรครับ มันยังไม่คุ้น เนี่ยฮะ สูงครับ ครับแล้วคู่ที่สองของผมก็คือจะเป็น ลูซิติกนะฮะเป็นทั้งผู้ทั้งเมีย อันนี้ตัวแรกเป็น เหมือนกับเผือกตาแดงนะฮะแต่ผมก็คือพยายามให้เฮียเขาหาตัวเล็กๆแล้วก็หาเท่ากันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูก่อนว่าอาการเป็นยังไงเพราะร้านเฮียมันสามารถที่จะเอาไปเปลี่ยนได้นะฮะเดี๋ยวเรามาใส่ตัวที่สองนะฮะ มา ไปเข้ากรงนอนดึกแล้วเร็ว อันนี้ก็คือขาว นะฮะที่เฮียบอกผม แล้ว ไปไป ไม่ยอมออก เดี๋ยวเอากรงไปใส่เลยครับผมว่ามันกระโดดเลย อย่าให้มันกระโดดออกจากกรงเลยนะครับ เดี๋ยว ใจเย็นติดอะไรวะเนี่ย นะ คือ มันต่างกับที่เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนน่ะก็มันสามารถนี่ได้นี่ฮะมันเข้ากรงไปแล้วตัวนึง เนี่ยผมพยายามจะไม่จับมันนะฮะก็ เนี่ยเข้าไปกรงดูเข้าไป เนี่ย เข้ากรงแล้ว เนี่ยฮะ มันอยู่ในกรงว่าผมไม่แน่ใจเนี่ย
อยู่อยู่
เนี่ย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ตัวผู้เป็นโมซาอินะฮะแล้วก็ลูเซติก เป็นตัวเมียนะฮะ เฮียผมก็ลองให้ผมก็ไม่เป็นนะฮะผมก็ลองให้ เฮียเขาจับนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปเลยนะฮะเพราะมันจะกระโดด มันยังไม่คุ้น อ่ะ ซัด เดี๋ยวเอากรงเข้าไปเลยดีกว่า ไป ให้มันออกเองนะฮะ ออกเนี่ย โอเคครับ เนี่ยฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงจากเลี้ยงเชื่องก็ไปเลือกร้านเฮียได้นะฮะว่ามัน จะเลี้ยงเชื่องยังไงนะครับก็เนี่ยครับก็สรุปก็3ตัวเรียบร้อยเข้าไป ในกรงของมันแล้วนะฮะนี่น่าจะหิวครับอันนี้ตาแดงตัวเล็กน่าจะหิวเดี๋ยวผมต้องเอาอาหารให้มันแล้วนะฮะ ก็คือคืนนี้ก็ จะให้มัน สำรวจ กรงที่พักของมันก่อนนะฮะ แล้วก็ผมเชื่อใจเฮียนะฮะ ผมให้เขาเลือกเพราะผมก็มีความรู้เบื้องต้นแล้วแหละแต่ก็ ต้องศึกษาจากคนที่รู้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวยังไงร้านเฮียเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ เขาสามารถ ที่จะไปคุยกับแกได้นะฮะ เดี๋ยว ผม จะให้มันกินอาหารแล้วก็สำรวจกรงก่อนนะฮะ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วรบกวนแล้วอย่าลืมนะฮะเพื่อนๆที่ยังไม่กด Subscribe กดไลค์ก็สามารถกด Subscribe ได้นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในช่องของเราและเพื่อนๆคนไหน ที่จะคอมเมนต์สอบถามสอบถามมาได้นะฮะ เดี๋ยวถ้าผมรู้ผมจะตอบ เดี๋ยวถ้าไม่รู้เดี๋ยวผมจะหาคำตอบให้นะฮะ นี่ฮะ พวกนี้ก็จะหา จะสำรวจรังก่อนนะฮะคืนนี้ เดี๋ยวผมจะให้มันสำรวจรังก่อน แล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้านะฮะ เดี๋ยว ผมจะให้อาหารมันนะฮะ